โอ้ยทุกคน Miss World จ้ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด เองนะจ๊ะ การศึกษาธรรมศาสตร์ นี่มาดูกันประวัติน้องโอปอนะ เดี๋ยวนี้ทุกคนมีปัญญาหาเองได้ประวงประวัตินี่ สวยมากนางงามโลกคนแรกของไทย นะครับอ๋อสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ฟุต เก้า นิ้ว นะครับอู้ยได้รางวัลเยอะแยะมากมาย นางงาม โลก เราอยู่ที่ไหนรู้ไหมบ้านคุณตุ๊กเช้าๆเดี๋ยวเราจะ check out ไปสุพรรณบุรีจ้ะทุกคนจ๋า อ่ะไปดูรูปนางเยอะๆแล้วกันวันนี้เพราะอะไรเมื่อกี้ไลฟ์สด TikTok มีคนดูอยู่สองคนก็เลยออกมาทำคลิปนี้ดีกว่าอย่างน้อยก็ใช้ Wi-Fi เพราะว่าเครื่องนี้ต้องใช้ Wi-Fi โพสต์ไง ไม่นั้นจะ โพสต์ไม่ได้ก็ต้องรอจนกว่าจะไปโรงแรมจังหวัดอื่นๆแต่เครื่องอีกช่องหนึ่งนั้นได้โพสต์ได้เลยเพราะเป็นรายเดือนใช้ Wi-Fi มันลงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนจ๋า อ่ะดูรูปไปนางงามโลกสวยไหมล่ะ สวยจะกลับวันที่สิบสี่มิยอนะแต่วันที่สิบสามเนี่ยเราอยู่ที่วัดทับกระดานงานพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่เลยเราจะไปอยู่ที่นั่นเป็นอาทิตย์เพราะต้องไปออนไลน์ไลฟ์สดแล้วก็ทำหลักสูตรที่นั่นด้วยจ้ะ นี่ฮะ อ่ะทุกคนมาเอามาฝากคือเราไลฟ์สด TikTok อยู่คนดูก็ยังไม่มาใช่ไหมนึกในใจเอ้ยเสียเวลาทำไม TikTok มันปิดกั้นเก่งไง จะมาทำ YouTube ลงไปดีกว่าอย่างน้อยๆไม่มีคนดูก็เราก็ภูมิใจนะบางคลิปก็มีคนดูร้อยกว่าคนเราก็ได้โฆษณาแล้วทุกคน มีโฆษณาเข้าแล้วถูกไหม TikTok มันปิดกั้นช่องปลิวแบนพูดเรื่องบ้านเมืองเกี่ยวกับประโยชน์ประเทศชาติมันก็ไม่ชอบนะเพราะมันมีบางคนที่ตอนนี้เนี่ย มีความคิดแตกแยกไม่ได้รักชาติจริงอ่ะจะหลงรักนักการเมืองชั่วๆก็จะอวยนักการเมืองขายชาติจนไม่ลืมหูลืมตาพอเราพูดให้ข้อคิดเขาก็จะโกรธรับไม่ได้ก็จะรายงานช่อง TikTok ของเราไง จำได้ไหมที่พิษณุโลกอ่ะที่มันเนี่ย ทำรีวิวโรงแรมแล้วก็นอนตัวดำๆอ้วนๆอยู่บนห้องแล้วก็บอกว่าห้องโรงแรมของเขาเนี่ยเออมีผ้าม่านเนี่ยเราก็มีเห็นไหมมีผ้าม่านปิดแสงอย่างนั้นอย่างนี้คือถ้าเป็นแบบนั้นนะกูทำคลิปอย่างนั้นนะกูไม่ต้องไปรีวิวที่ไหนแล้วหาแบบนั้นนะใครๆก็ทำได้แต่ของเรามาที่บ้านคุณตุ๊กเราก็ไปส่งเสริมการท่องเที่ยวที่กินร้านดีๆที่แถวอยู่แถวนี้เห็นไหมเราไปเจอขาหมูแม่ยิ้มไปเจอชาคำมินไปเจอ เอ่อโรตีชาชักชาวเรืออุ้ยสวยเนาะ สวยไหม นี่ฮะเดี๋ยวนี้เข้าไปหาข้อมูลทำการบ้านได้ทุกคนมีทุกคนอยู่ในมือความรู้ก็หาใน Google Miss World นี่จริงๆเนี่ยเขาเกิดหลังประกวดนางสาวสยามบ้านเราอีกนะ นางสาวสยามเรานี่สองสี่เจ็ดเจ็ดนะนางสาวไทยอ่ะเมื่อก่อนสองสี่เจ็ดห้าก่อนแต่ว่าเออนางงามโลกนี่เพิ่งเป็นสองพันห้าสิบเอ็ดนี่เองหลังเราตั้งกี่สิบกว่าปีเนี่ย เออต้องต้องสิบกว่าปีอะทุกคนนี่โอปอเห็นไหม นี่ก็บอกประกวดที่โอปอได้ Miss World เนี่ยจะมีคนประกวด หนึ่งร้อยแปด ประเทศทุกคน นะผ่านเข้ารอบ สี่สิบ แล้วก็ชนะ Miss World ทุกคนจ้ะแล้วก็เอ่อมีถอนตัวประเทศอุรุกวัยคอสตาริกาแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ก็หลายประเทศนะแซมบงแซมเบียจากที่หายไปหลายปีใช่ไหม แซมบงแซมเบียลัตเวียอะไรอย่างเงี้ยฮะอุ๊ยไปกดอะไรเข้า นะ ผู้เข้าประกวดเดี๋ยวเราไปดูซิผลผลการประกวด นะครับเขาก็จะมีประกวดกันเยอะแยะมากมายกิจกรรมของเขาเห็นไหม นี่ฮะรองอันดับหนึ่งก็เป็นเอธิโอเปียโปแลนด์อันดับรองอันดับสองมาตินิกทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลมาตินิกนี่เป็นประเทศอยู่โซนไหนมีประเทศที่เที่ยวยังไงบ้าง นะครับ แปดคนสุดท้ายก็จะมีบราซิลด้วยนามิเบียแล้วก็ฟิลิปปินส์ยูเครนทุกคน นี่เขาก็จะมีประวัติเห็นไหม มีประวัติเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะทุกคนก็อยากได้ภาษาอังกฤษก็กดเข้าไป อาจจะแปดโมงแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องไลฟ์สดแล้วทุกคนจ้า นี่ประกาศประกวดผู้เข้าแข่งขัน นะครับ อืมเขาบอกผู้เข้าประกวดจากหนึ่งร้อยแปดประเทศ การประกวดครั้งนี้เป็นพิธีกรก็คือ Miss World นางงาม สองพันสิบหก สเตฟานีสวยมากทุกคนแล้วก็มีพิธีกรที่เป็นนางงามโลกจากอินเดียด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นพิธีกรบนเวทีนั้นเป็นจากประเทศปัวโตริโกจ้ะ สองพันสิบหก Miss World สองพันสิบแปด Miss World แต่เป็นกรรมการคนหนึ่งสวยๆชอบมาก อะเคารพธงชาติก่อนเราชอบที่บ้านพักคุณตุ๊กมากเพราะว่ามีความเป็นกันเองส่วนตัวติดกับสายใต้เลยทุกคนเดินทางไปงานพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เอ่อใช้เวลาสองชั่วโมงนั่งรถตู้ไปมาต่อรถที่นี่ค่ะทุกคนจ้านี่ประวัติของ Miss World สุชาตาช่วงสี ปีนี้เป็นการประกวดครั้งที่เจ็ดสิบสองเขาเว้นไปสองครั้งช่วงโควิดใช่ไหมล่ะ อืม เนี่ยก็จะมีลองเข้าไปดูเองด้วยทุกคน อ่ะทุกคนมาดูเอาว่าใครได้ปีนางงามโลกปีไหนทุกคนจ๋า อ่ะทุกคนดูกัน อืม ประวัติแต่ละคนไปประกวดที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ยได้เข้ารอบลึกๆได้เอ่อ challenge ยังไงบ้าง นี่โอปออยู่ตรงนี้ นี้ปีหนึ่งเก้าห้าหนึ่งอายุยี่สิบสองปีเป็นสาวสวีเดนนะ Miss World นะไม่ใช่ Miss Universe นะจ๊ะ อ่า Miss สวีเดนหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าสองก็สวีเดน หนึ่งเก้าห้าสามก็เป็นฝรั่งเศสหนึ่งเก้าห้าสี่ก็อียิปต์จ้ะหนึ่งเก้าห้าห้าก็เป็นมิสเวเน หนึ่งเก้าห้าหกก็เยอรมันตะวันตก ฟินแลนด์มาได้หนึ่งเก้าห้าเจ็ดจ้ะทุกคน แต่ว่า Miss Universe Universe น่ะฟินแลนด์ก็จะได้เป็นนางงามจักรวาลคนแรกนะ แต่หนึ่งเก้าห้า เจ็ด ก็ได้เป็น Miss World คนแรก โอเคไหม นี่ไง คนนี้ที่เป็นกรรมการ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จ้ะทุกคน ตอนนั้นเขาได้อายุ ยี่สิบ สวยมากเราชอบมาก คนนี้ที่เป็นกรรมการให้โอปอไง กรรมการปีโอปอ แต่ว่านั่นคือ นี่คือรูปตอนสมัยที่เขาชนะ ปีหนึ่งเจ็ด ทุกคน สวยเราชอบ เท่ดูแบบไม่เบื่อ เนี่ยอินเดียเขาเป็นอินเดีย แต่เป็นกรรมการให้ปีนี้ไง โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไลฟ์สดแล้วทุกคนจ๋า สวยเราชอบ Miss World ปีหนึ่งเจ็ด อินเดียจ้ะ เจอกันนะครับ ไปอยู่ที่บ้านคุณตุ๊ก เดี๋ยวจะไปเช็คเอาท์แล้วจ้ะทุกคน แล้วก็จะขึ้นรถตู้ไปนะ มาลุ้นกันว่าเราไปถึงกี่โมง สองชั่วโมงแน่นอนเดิน อีเขมรอย่าไปถ่ายมันมาก เดี๋ยวมันบอกละเมิดลิขสิทธิ์อีกทีวีเนี่ยไม่ได้เลย เดี๋ยวช่องจะโดนแบนอีกนี่ฮะ ชอบมาก สวย อินเดียจ้ะ นี่ครับ แต่ปีนี้โอปอใช่ไหมล่ะ โอปอนี้ สองศูนย์สองห้า แต่คนนี้เป็นกรรมการปีนี้ปีที่ เจ็ดสิบสอง เป็นชาวอินเดียจ้ะ Miss World สองพันสิบเจ็ด โอเคเนาะ โพสต์คลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน เจอกันครับที่สุพรรณบุรี แล้วก็จะออกจากบ้านคุณตุ๊กที่พักในดวงใจแล้วเดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศดีๆมาฝากที่วัดทับกระดาน งานพุ่มพวงดวงจันทร์งานคอนส่งคอนเสิร์ตบนเวทีสดๆนะครับ ตลาดวัดตลาดงานวัดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศด้วยนะครับทุกคน ที่วัดทับกระดานครับ